อร่อยไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับเฌอแตมก็อยู่ที่อิเกียนะคะ จะพามาทานไอติม เจ็ด บาทกันค่ะ แต่ไอติมที่นี่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเราจะต้องกดกันเองค่ะ ก่อนอื่นต้องมาแลกเหรียญก่อนเพื่อไปหยอดตู้กดไอติมค่ะ ที่นี่นอกจากไอติมแล้วก็มีอาหารทานเล่นง่ายๆหลายอย่างเลยนะคะ ไส้กรอกกับเฟรนช์ฟรายก็อร่อยค่ะ แม่ชอบมาทานเล่นกับเฌอแตม ได้เหรียญมาเรียบร้อยแล้ว ที่เหรียญเป็นรูปไอติมด้วยนะคะ น่ารักดี เขาจะให้เหรียญมาพร้อมกับโคนไอติมค่ะ เฌอแตมก็อยากทานจะแย่แล้ว เรามากดกันเลยค่ะ
ข้างบนค่ะ อ่ะกด กดแรงๆ กดแรงๆอืด
ไอติมออกมาแล้วค่ะ ออกมาหน้าตาสวยเลย แม่จะบอกว่าไอติมอร่อยมากนะคะ
อ่ะ
แล้วตัวโคนไอติมก็อร่อยมากเหมือนกันค่ะ
อ่ะ
เฌอแตมติดใจค่ะ อยากทานอีกอันแม่ก็เลยให้มาหยอดอีก แต่ดูหน้าตาไอติมอันนี้สิคะ ดูเป๋ๆนะ แต่รสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ จะหน้าตาแปลกยังไงเฌอแตมก็ชอบหมดค่ะ แม่ยื่นเข้าไปปุ๊บก็อ้ำเลย วันนี้เฌอแตมมีความสุขมากเลยค่ะ ได้ออกมาเที่ยวนะ แล้วยังได้ทานไอติมตั้งสองอันแน่ อันหนึ่งก็ทานตั้งนานนะคะกว่าจะหมด เฌอแตมขอตัวไปทานไอติมก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะช่วยแชร์กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ